วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Naster Gamer Channel ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Scary Teacher ทรี ดี นั่นเองนะแก เออ วันนี้แม่ไม่รอช้านะคะ ไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ เออนะแก สวยๆเยี่ยวๆแตกเยี่ยวลาด โอเค คิดอะไรคะ เออ ยังไงอะยังไงอะสาว สาว เอออ่ะสวีทกันสวีทกันบนแทมโบลีน สมัยนี้เป็นยังไงกันหนอ สาว ร้านอาหารมีไม่ทำค่ะ สวีทกันอยู่บนแทมโบลีน ก็แล้วแต่ค่ะ ความสวยของหล่อน ยังไงอะยังไงคะ เราจะขึ้นไปเก็บของก่อนนะแก โอเคเนาะแกก็คิดถึงทุกคนมากๆนะคะ ก็แม่กลับมาแล้วนะคะในการ cast เกมเนาะโอเค ตอนนี้ครูอยู่ห้องไหนเนี่ย อ๋อครูอยู่ชั้นล่างอยู่โอเค ปลอดภัยค่ะ ไปต่อ เริ่ม เราจะเอาคัตเตอร์ก่อนนะแก เออ นี่เนี่ยซ่อนไม่เนียนเลยนะเรานี่หล่อนไม่มีพิรุธเลย ไม่เก่งเลยนะแกนี่ โอเค ต่อไปเราต้องหาสกอตเทปนะแก อ๋อไม่ใช่ ต้องหาได้ โอเค ได้อยู่ห้องไหน อ๋อไอ้นางลงไปชั้นล่างทำไมเนี่ย ก็งงเหมือนกันนะ บางที บางทีมันก็เล่นง่ายเกินไปเนี่ยครูมาวิ่งไล่ดี มาวิ่งไล่ดี เออ รูปปั้นนี้สวยมากเลยแก แน่นอนเลยครูไม่ได้ทำครูขโมยมา โอเคแล้วแก ต่อไปเราจะไปชั้นล่างน้องแกแบบเยี่ยวๆครูไม่มาเลยเนี่ย อะไรวะมันเล่นง่ายเกินไปแล้ว สำรวจบ้านนางดีกว่าอุ้ยห้องอะไรวันนี้โอ้ยกับดักอีเลว โอเคเนาะ นางอยู่หน้าบ้านเราแกตอนนี้คือ เราก็ต้องหาทางลง เราจะลงทางเดิมที่เดิมนะแก เพราะว่าเราเป็นคนสวย มาทางไหนกับทางนั้นค่ะ ไม่ขี้โกงนะคะ โอเค ลงมาแล้ว อย่างสุดท้ายก็คือเราต้องหาอุปกรณ์หรือสิ่งของที่เป็นของแหลมนะของคม เราต้องเอาไปใส่แทมโพลีนของครูนะแก ให้เวลาครูกระโดดนี่ครูต้องแบบเยี่ยวราดขี้ไม่ออกค่ะ โอเค ไปกันเลยค่ะเริ่ม เริ่มแล้วนะ โอ้ตอนนี้ปักหน้าครูแล้วมั้งเนี่ยไม่ปักครูหรอก โอเคนั่นไงแทมโพลีนของครู คิดว่าตัวเองสวยมาก ไม่สวยก็อย่ามั่นหน้า มั่นหน้าไม่ได้นะคะ แก่แล้ว โอเค ตอนนี้นะครับปาดคันหนึ่งแมท โอเค โอ้โห รูใหญ่ขนาดนี้ครูคงไม่รู้หรอกมั้ง โอเคนะใส่อันนี้ลงไปนะแก เออ โอ้มันชัดมากเลยนะแก ฉันว่าครูต้องรู้แน่เลย แต่ว่าครูโง่ไงไม่รู้หรอก โอเค ตอนนี้มันแมทกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปแล้วเรากลัว โอเค ไปแล้วนะคะ โอเคเนาะแก เราจะแอบดูครู อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ โอเค ตอนนี้ เราจะต้องเดินหาอะไรหรือเปล่านะ หรือว่ามันไม่มีอะไรแล้วโอเคเนาะแกเราก็จะมากระโดดโลดเล่นเต้นอะไรประมาณนี้ก็สะใจค่ะสะใจที่แกล้งครูโอเค ครูอยู่สระว่ายน้ำแล้วเออสามีครูลาโอ้ยอะไรวะ หายไปไหนเนี่ยสามีอ่ะสามี สามีหล่อนหายไปไหนพามาดี อ้าวอะโดโดดโดเออเจ็บไปล่ะเจ็บไปล่ะอ้าวไม่เจ็บอีกเหรอเออเจ็บแล้วเออเจ็บเจ็บเจ็บตูดเจ็บตูดค่ะเจ็บตูดที่รักค่ะที่รักช่วยด้วยเจ็บตูดค่ะเจ็บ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 ตูดค่ะโอ๊ยเจ็บตูดช่วยด้วยอาที่รักตกลงมาเด้อ อีที่รักโง่เข้าโรงเรียนใหม่ก่อนเออ เจ็บตูดด้วยกันแล้วเออเจ็บค่ะเจ็บเออเจ็บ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 ค่ะเจ็บเจ็บ กูเจ็บตูดเออโอเคนะแก ก็สนุกดีนะแกเกมนี้ก็เออสนุกมากสำหรับแม่นะโอเคใครอยากให้แม่เล่นเกมนี้อีกก็คอมเมนต์เข้ามานะไว้มี part หน้า part part หน้าอีกแน่นอนนะแก ไอ้บ้า โอเคนะแกไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแม่ด้วยนะค่ะบ๊ายบาย ว้าไปแล้วนะ